If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ ไอ จี นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีแฟนๆช่อง YouTube ของผมทุกคนด้วยนะครับ ข่าวช่วงเช้าข่าวแรกของวันนี้จะเป็นข่าวเกี่ยวกับดาวรุ่งนะครับ ปืนเซ็นดาวรุ่งไก่เข้าสู่ทีมเยาวชน อาร์เซนอลจัดการเซ็นสัญญาดาวรุ่งโจนาธานดินเซยี่ที่ถูกทีมคู่ปรับร่วมกรุงลอนดอนท็อตแนมฮอตสเปอร์ปล่อยตัวออกจากทีม The Atlantic สื่ออังกฤษรายงานว่าอาร์เซนอลตัดสินใจดึงตัวดินเซยี่เข้าสู่ทีมเยาวชนของสโมสรเพื่อปลุกปั้นต่อ หลังจากถูกสเปอร์คู่ปรับร่วมกรุงลอนดอนปล่อยตัวออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ดินเซยี่วัย ยี่สิบ ปีจะเข้ามาอยู่ในความดูแลของแพรมาเตซักเกอร์อดีตปราการหลังกัปตันทีมอาร์เซนอลที่ปัจจุบันดูแลทีมเยาวชนของปืนใหญ่ ขณะเดียวกันเดอะกันเนอร์ก็ยังดึงทีมอาคิโนล่าดาวรุ่งอีกคนเข้าสู่ทีมเยาวชนด้วย หลังถูกฮัดเดอร์ฟิลด์ปล่อยตัวสำหรับการย้ายทีมเยาวชนข้ามสโมสรนอร์ทลอนดอนเคยเกิดขึ้นกับแฮร์รี่เคนมาแล้ว ตอนที่อาร์เซนอลปล่อยตัวออกจากทีมเยาวชนตอนอายุ เก้า ขวบ หลังจากนั้น สอง ปี สเปอร์ก็จับมาอยู่กับทีมและก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในอีก ห้า ปีต่อมา จนสร้างชื่อเสียงโด่งดัง คีโอนเชื่อซาลิบากดดันตัวเองมหาศาลเหตุหลังบ้านปืนผุพังมานาน มาร์ตินคีโอนตำนานของอาร์เซนอลเชื่อว่ามันจะมีความกดดันมากมายที่ถาโถมสู่วิลเลียมซาลิบาหลังจากทีมมีเกมรับที่ย่ำแย่ในช่วงที่ผ่านมา อดีตกองหลังของทีมที่เคยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสามสมัยออกมากล่าวถึงความคาดหวังที่มีต่อตัวซาลิบา หลังเดอะกันเนอร์มีปัญหาเรื่องเกมรับมาตลอด โดยเฉลี่ยเสีย สี่สิบ ประตูต่อฤดูกาลใน สาม ซีซั่นหลังสุด ซึ่งมากที่สุดในทีมท็อป หก ซาลิบาถูกเซ็นสัญญาจากแซงเอเตียนมาร่วมทีมเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วด้วยค่าตัว ยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์ก่อนที่จะถูกต้นสังกัดเดิมยืมตัวในซีซั่น สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ โดยลงสนามให้กับแซงเอเตียนไป ยี่สิบแปด เกมในลีกเอิง ในขณะที่คีโอนเชื่อว่าซาลิบาจะถูกตั้งความหวังเอาไว้สูงเกินไปสำหรับการมาเล่นให้กับทีมในกรุงลอนดอน คีโอนตอบว่าแน่นอนมันเป็นส่วนหนึ่งอยู่แล้วผมมีความสุขมากเมื่ออาร์เซนอลจ่ายเงินมากมายและนำตัวเขามาในช่วงต้นซีซั่นที่แล้ว มันมีคำถามมานานเกี่ยวกับเกมรับของอาร์เซนอลและซาลิบาก็ค่าตัวแพงแต่เขาเป็นดาวรุ่งและไม่ได้เล่นเกมฟุตบอลอาชีพมากนัก ผมไม่สามารถคาดหวังอะไรได้เลยเมื่อเขาจะเดินตรงมายังอาร์เซนอลมันจะเป็นทีมที่เหมาะกับเขาและเขาต้องทำให้ดีตั้งแต่ต้น สื่อเผยราชันเตรียมปาดหน้าปืนคว้าอุปาเมกาโน มีรายงานว่าทีมเรอัลมาดริดเตรียมที่จะคว้าตัวเป้าหมายของทีมอาร์เซนอลอย่างดาโยอุปาเมกาโนแนวรับทีมแอร์เบไลซิก เซนเตอร์แบ็กทีมเรดบูลไลซิกได้ถูกจับตามองจากบรรดาท็อปทีมทั่วยุโรปกับผลงานของเขาที่ล่าสุดได้รับตำแหน่ง Man of the Match ในเกมกับทีมตาหมี โดยไลซิกได้จัดการต่อสัญญากับดาวเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปีออกไปอีก สาม ปี แต่นั่นไม่ได้แน่ใจว่าพวกเขาจะสามารถเก็บตัวแนวรับรายนี้ไว้ได้ ตามรายงานจากอาร์สสื่อแดนกระทิงดุเผยว่าซีดานเฮดโค้ชทีมราชันชุดขาวได้วางตัวอุปาเมกาโนมาเป็นตัวแทนระยะยาวของเซกิโอรามอสกัปตันทีม รามอสนั้นยังคงเหลือสัญญาอยู่อีกสองปีในสัญญาฉบับปัจจุบันและทางซีดานก็ต้องการที่จะให้นักเตะหนุ่มได้เรียนรู้จากดาวเตะวัย สามสิบสี่ ปีลากคนเดียวมาติเนลลี่คว้าลูกยิงยอดเยี่ยมแห่งฤดูกาลของอาร์เซนอล เดอะกันเนอร์อาร์เซนอลเจ้าของแชมป์ เอฟ เอ คัพทีมล่าสุดเผยรางวัลประตูยอดเยี่ยมประจำฤดูกาล สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ ผลปรากฏว่าเจ้าหนูกาเบรียลมาติเนลลี่ดาวรุ่งบราซิเลียนผงาดคว้ารางวัลไปครองจากจังหวะโซโล่จากกรอบเขตโทษของตัวเองไปยิงประตูใส่สิงห์บลูเชลซีในพรีเมียร์ลีก อันดับที่สองตกเป็นของปีแอร์ เอเมริก โอบามยองกับประตูฝังเชลซีพาต้นสังกัดคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพ สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ ลูกนี้ถือเป็นจังหวะที่มีคนพูดถึงมากเพราะศูนย์หน้าชาวกาบองยกหลบเคอร์ซูมาอย่างเหนือชั้นก่อนตัดสินใจยกบอลข้ามตัวของวิลลี่กาบาเยโรเข้าไปอย่างเหนือชั้น ส่วนอันดับที่สามคือลูกตะบันไกลสุดสวยของโจวิลล็อกดาวรุ่งชาวอังกฤษวัย ยี่สิบ ปีที่เจ้าตัวทำได้ในเกมเสมอกับหงแดง ห้าต่อห้า ในคาราบาวครับก่อนที่สุดท้ายปืนโตจะพ่ายจุดโทษไปในที่สุด ฮาเมสแย้มถ้าได้ค้าแข้งในลีกอังกฤษถือว่าเป็นเรื่องดี ฮาเมสโรดริเกสกลางรุกพรสวรรค์สูงของเรอัลมาดริด ยอมเปิดเผยแล้วว่าอาจย้ายไปค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษก่อนฤดูกาลใหม่จะเปิดฉากขึ้นเพราะที่นั่นคือเวทีของการแข่งขันระดับท็อปอย่างแท้จริง ผมเคยผ่านประสบการณ์ค้าแข้งอันสวยงามในหลายๆลีกมาแล้วแต่ยังไม่เคยลุยกัลโซ่เซเรียอากับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลยแม้แต่ครั้งเดียวว่าที่ตำนานทีมชาติโคลอมเบียกล่าวกับดาเนียลฮาบีบอย่างไรก็ตามยังไม่มีใครสามารถบอกอะไรในเรื่องอนาคตเพราะต้องตัดสินใจจากองค์ประกอบหลายอย่างเช่นกันผมอยากไปค้าแข้งที่ไหนเรอัลมาดริดยอมปล่อยหรือไม่และทีมไหนบ้างที่จะยื่นข้อเสนอเข้ามา ยอมรับตรงๆแหละว่าผมเองก็อยากรู้เหมือนกันว่าสุดท้ายจะได้ย้ายไปค้าแข้งที่ไหน บางทีอาจต้องรอนานหลายสัปดาห์ เพราะยังไม่ตัดสินใจอะไรทั้งนั้น แต่อังกฤษก็ยอดเยี่ยมมากนะ เพราะที่นั่นคือลีกระดับท็อปของจริง วูฟเมินยูเว่ส่งแรมซี่บวกเงินยื่นซื้อคิมิเนส วูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ไม่สนใจข้อเสนอจากยูเวนตุส ที่ยื่นซื้อราอูลคิมิเนสศูนย์หน้าตัวเก่งของทีม แม้มีอารอนแรมซี่พ่วงอยู่ในสัญญาด้วย คิมิเนสกำลังเนื้อหอมอย่างมากในตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ หลังจากตะบันไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด ประตูจาก ห้าสิบห้า เกมรวมทุกรายการ ในซีซั่น สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ บวกกับซีซั่นก่อนหน้าเพิ่มยอดเป็น สี่สิบสี่ ประตูจาก เก้าสิบเก้า เกมแล้ว ทำให้ได้รับความสนใจจากหลายสโมสรใหญ่ หนึ่งในนั้นคือยูเวนตุสกับแมนยู คอริเอเร่เดโลสปอร์ต สื่ออิตาลี รายงานว่ายูเวนตุสยื่นข้อเสนอขอซื้อคิมิเนส โดยใส่เอาแรมซี่เข้ามาอยู่ในสัญญาด้วย เพื่อเป็นการลดค่าตัวของศูนย์หน้าเม็กซิกันลง แต่วูฟแฮมตันไม่เห็นดีเห็นงามกับข้อเสนอนี้ เพราะต้องการเงินสดจำนวน เก้าสิบ ล้านปอนด์ ขณะเดียวกันยูเวนตุสยังเสนอขายกอนซาโล อิกัวอิม กองหน้าอาร์เจนไตนโดยไม่เกี่ยวข้องกับข้อเสนอของคิมิเนส แต่ทีมดังพรีเมียร์ลีกก็ไม่สนใจข้อเสนอดังกล่าวเช่นกัน สำหรับแรมซี่ถูกคาดการณ์ว่าจะอำลาเบียงโคเนรี่ในช่วงตลาดรอบนี้ แม้เพิ่งย้ายมาตูรินเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้น เพราะไม่เป็นที่ชื่นชอบของเทรนเนอร์คนใหม่อันเดียเปโลที่มองว่าฝีเท้าอ่อนชั้นเกินไป และยังประสบปัญหาบาดเจ็บบ่อยครั้งอีกด้วย